วีครับ วันนี้วันที่ สิบหก เมษายน สองพันยี่สิบ นะครับ หรือพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับในการเปิดตัวแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Moomall ครับ เป็นแอปพลิเคชันนะครับ ในระบบโซเชียลอีคอมเมิร์ซนะครับ มีสินค้านะครับ มากมายอยู่ในแอปนี้ครับ ผมเป็นรุ่นแรกนะครับที่เข้ามานะครับ เป็นรุ่น Pioneer นะครับ ได้รหัสแชร์ลิงก์นะครับก่อนเพื่อนนะครับ นะครับ นี่คือหน้าตาแอปนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกนะครับ วันที่ สิบหก เมษายนนะครับ หกสาม นะครับ แล้วก็ผมได้ทำงานนะครับ แล้วก็เชิญเชิญเพื่อนๆนะครับ เข้ามานะครับ มาใช้นะครับ เป็นแพลตฟอร์มซื้อกินซื้อใช้นะครับ ไม่มีค่าสมัครครับ เพียงเข้ามาซื้อนะครับ สินค้าจำเป็นนะครับ ภาระที่เราใช้จ่ายทุกเดือนนะครับ สินค้าซื้อกินซื้อใช้ครับ เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อครับ มาซื้อในแอป Moomall นะครับ ก็ผมก็ลงทะเบียนครับ ดาวน์โหลดจากลิงก์แนะนำนะครับ ของผู้แนะนำนะครับ แล้วก็แชร์ไปนะครับ มันก็จะมีตำแหน่งนะครับ ให้นะครับ นี่คือหน้าตาครับ แล้วก็ฟังก์ชันนะครับ สินค้าก็เข้าไปเลือกซื้อได้นะครับ นะครับ ปรากฏว่าครับ ปรากฏว่าครับ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ นะครับ ผมนะครับ บัญชีผมนะครับเนี่ย ก่อนที่เราจะทำทำธุรกิจได้เราต้องเป็น Junior Pacer นะครับ คือซื้อสินค้าผมก็ซื้อสินค้าครับ ให้ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี นะครับ แล้วก็ผมก็จะเป็น Junior Pacer ครับ นะครับ แล้วมันก็จะมีคะแนนนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี ก่อนนะครับ อันดับแรกเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี ก่อนนะครับ และคะแนนวันนี้ครับ เปิดแอปขึ้นมานะครับ มีผมมีคะแนนสะสมนะครับ อยู่ สองพันหกร้อยห้าสิบแปด บาทครับ สองพันหกร้อยห้าสิบแปด บาท สองพันหกร้อยห้าสิบแปด บาทนี้มาจากไหนครับ มาจากไหน มาจากที่เราแชร์ลิงก์ไปนะครับ เราแชร์ลิงก์ไปแล้วก็มีเพื่อนๆนะครับ เข้ามานะครับ ซื้อผ่านลิงก์เราแล้วก็มาซื้อสะสมแล้วขึ้นตำแหน่ง Junior Pacer Junior Pacer นะครับ ซื้อคนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี นะครับ จริงๆเพื่อนสมาชิกที่ผมแชร์ในการเริ่มต้นนะยังไม่ถึงไม่กี่สิบคนนะครับ ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยคนเลยนะครับ ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยคนนะครับ แล้วไม่กี่สิบคนเองนะครับ แต่แผนการตลาดที่นี่นะครับ นี่ครับ โบนัสข้อแรกครับ เขาเรียกว่าโบนัส building bonus นะครับ building bonus นะครับ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้ครับ มันมีผลประโยชน์อยู่ ห้า ข้อครับ นะครับ ห้า ข้อนะครับ ก็คือ building bonus นะครับ นี่ Building Bonus นะครับ Boosting Bonus นะครับ Engage Bonus นะครับ แล้วก็ Sharing Bonus นะครับ นี่ครับ มีผลประโยชน์ของการเป็นนะครับ นักธุรกิจ Junior Pacer นะครับ ผมก็แชร์ไปนะครับ มันก็จะมีตำแหน่งขึ้นนะครับ จาก Junior Pacer เป็น Senior Pacer นะครับ แล้วก็ Executive Pacer นะครับ นะครับ ก็สะสมไปเรื่อยๆครับ เดือนทุกทุกวันทุกเดือนนะครับ เราแชร์ไปครับ ปรากฏว่าคะแนนมีนะครับ ให้ให้รอเบิก ให้รอผม ให้รอถอนผมเนี่ย สองพันหกร้อยห้าสิบแปด เอ็ม พี นะครับ หนึ่ง เอ็ม พี เท่ากับ สี่บาทสามสิบห้า สตางค์นะครับ ก็เป็นตัวเลขจำนวนเงินนะครับ หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่น นะครับ นี่ขีดเส้นใต้ไปครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม บาทครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม บาทครับ วันเดียวครับ นะครับ มีรายได้หลักหมื่นแล้วครับ วันเดียวครับ เพียงแค่ ผลประโยชน์ข้อเดียวครับ Building Bonus ครับ มันทำง่ายครับ นะครับ ทำง่ายครับ หาเพื่อนนะครับ เข้ามาร่วมนะครับ เป็น Junior Pacer ให้ได้ครบ สิบ คนนะครับ ครบ สิบ คนเมื่อไหร่นะครับ Junior Pacer ครบ สิบ คนเมื่อไหร่ครับ เราก็จะขึ้นตำแหน่งครับ จะมีตำแหน่งให้เลื่อนนะครับ ตั้งแต่ ห้า คนขึ้นไปนะครับ ช่วย ห้า คนให้แตก สาม นะครับ แต่เราก็ต้องมีติดตัวให้ครบ สิบ คนนะครับ อ่า แล้วคะแนนมันจะมาครับ และตอนนี้ครับ เงินถอนของผมนะครับ อยู่ที่นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม บาท เพียงวันเดียวเท่านั้นเองครับ ผมเห็นผมตกใจครับ ผมเห็นผมตกใจว่ามาได้ยังไงครับ เงินตัวนี้มาได้ยังไงครับ เพราะเราไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เราซื้อของครับ พันกว่าบาทเองนะครับ ผมซื้อของนะครับ นะ ผมซื้อของพันกว่าบาทครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เอ็ม พี นะครับ นะ ซื้อสินค้ามาใช้ในบ้านครับ วันแนะนำชวนเพื่อนๆครับ มาทำธุรกิจ Moomall ด้วยกันครับ เป็นแพลตฟอร์มซื้อกินซื้อใช้ครับ นะครับ สตาร์ทด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี ครับ ซื้อของเข้าบ้านครับ เปลี่ยนที่ซื้อย้ายที่จ่ายครับ จะมีรายได้เข้ามาทุกวันนะครับ จะมีรายได้ทุกวันเข้ามาสำหรับผมเลวีครับ อยากแนะนำประชาสัมพันธ์ครับ ในช่วงวิกฤตตอนนี้ครับ เรามาช่วยกันทำธุรกิจแพลตฟอร์มนะครับ แพลตฟอร์มนะครับ ห้างสรรพสินค้าออนไลน์ในมือถือนะครับ เป็นระบบนะครับ โซเชียลอีคอมเมิร์ซ นะครับ ทีมงานเรานะครับ มีทั้ง การสอนทุกวันนะครับ เทคนิคนะครับ แบ่งปันในทีม จี แอล ที นะครับ ก็ใครสนใจครับ ติดต่อผ่านลิงก์สมัครผมได้นะครับ ด้านล่างนี้ผมทิ้งไว้ให้นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับ ติดต่อมาสอบถามได้ครับ ยืนยันนะครับ ทำจริงได้จริงนะครับ เพราะยอดมาแล้วครับ ยอดมาแล้วทำจริงได้จริงนะครับ ตอนนี้นะครับ รอจ่ายนะครับ หมื่นกว่าบาทนะครับ วันเดียวนะครับ นี่สินค้าเข้ามาวันเดียวนะครับ จากการแชร์การชวนนะครับ เข้ามา ช๊อป มาใช้มาแชร์มาชวนนะครับ เข้ามาทำแพลตฟอร์ม Moomall ด้วยกันครับ แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนธรรมดาธรรมดาทำได้ เปลี่ยนที่ซื้อย้ายที่จ่ายสินค้าทุกอย่างจะอยู่ในแอปพลิเคชัน Moomall ให้เราเลือกซื้อเลือกใช้ได้ วันนี้วันเดียวครับ เงินเข้ามาหมื่นกว่าบาทนะครับ แล้วเดือนหนึ่งจะเป็นเท่าไหร่นะครับ คิดไม่ออกเลยครับ งงกับตัวเองครับ เชิญชวนเพื่อนๆเข้ามาทำด้วยกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ